ส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตาแม่น้ำท่าจีน
สวัสดีค่ะ ครูจอยนะคะ นางสาวกัญญพัฒน์ศรีชุมพลมา ครูประจำชั้นอนุบาลสองทับสอง วันนี้คุณครูฝ่ายอนุบาลตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นอนุบาลสามจะพาเด็กๆและผู้ปกครองไปทัศนศึกษาออนไลน์กันค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับคุณครูแต่ละระดับชั้นกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อกรกนกนิยมเสถียรนะคะ คุณครูเบลค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่ง วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเที่ยวพระราชวังสนามจันทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูหน่อยนะคะ ชื่อครูสัสรสขำทองนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาไปไหว้พระนะคะ เด็กๆ จะพาไปวัดลิขิมนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูแต๋วนะคะ ชื่อชนาภาภัยรักษา เป็นครูประจำชั้นอนุบาลสองทับสาม วันนี้ครูแต๋วจะพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์ฟาร์มจระเข้สามพรานนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆครูแป๊กเองนะคะ คุณครูวันนิสาแพทย์กระโทกนะคะ อยู่ชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งวันนี้คุณครูแป๊กจะพาไปองค์พระปฐมเจดีย์พานักเรียนไปไหว้พระกัน
สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูอ้อนะคะ พรเพ็ญโพรักษาค่ะ ประจำชั้นอนุบาลสามทับสอง เดี๋ยววันนี้ครูอ้อจะพาไปไหว้พระที่พุทธมณฑลนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูรินเองนะคะ ครูไพรินวันขุนทศครูประจำชั้นอนุบาลสามทับสามวันนี้นะคะครูรินก็จะพาเด็กๆ ไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย จังหวัดนครปฐมกัน พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ
อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าช่วงนี้โรคโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอย่างหนัก ทำให้การเรียนการสอนของเราต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบไปในหลายวิธี เพื่อไม่ให้การเรียนรู้หยุดชะงัก และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะ นั่นก็คือการนำเสนอคลิปวิดีโอพาเด็กๆไปเรียนรู้นอกสถานที่แบบออนไลน์ หรือเรียกง่ายๆว่าทัศนศึกษาออนไลน์ จุดประสงค์ของเราคือเพื่อให้สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้เรื่องจังหวัดของเรา คุณครูจึงเลือกที่จะนำเสนอความเป็นมาและสถานที่สำคัญในจังหวัดนครปฐม สถานที่แรกพระราชวังสนามจันทร์
พระราชวังสนามจันทร์ ตั้งอยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ห่างจากองค์พระปฐมเจดีย์ไม่ไกลนัก มีเนื้อที่ประมาณ แปดร้อยแปดสิบแปด ไร่ สามงาน สี่ตารางวา สร้างขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชวังสนามจันทร์ เป็นพระราชวังที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นบนบริเวณที่คาดว่าเป็นพระราชวังเก่าของกษัตริย์สมัยโบราณที่เรียกว่าเนินปราสาท เพื่อเป็นสถานที่ประทับครั้งมานมัสการองค์พระปฐมเจดีย์
วัดไร่ขิงพระอารามหลวง
วัดไร่ขิง พระอารามหลวง หรือวัดมงคลจินดาราม ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สร้างโดยสมเด็จพระพุทธจารย์พุก มีหลวงพ่อวลิขิง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย เป็นพระประธาน เรียกชื่อวัดตามชื่อตำบล พระพุทธรูปปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง สี่ศอกสองนิ้วเศษ สูง สี่ศอกสิบหกนิ้วเศษ พุทธลักษณะเป็นสมัยเชียงแสน สันนิษฐานว่าเป็นฝีมือช่างสมัยไทยล้านนา และล้านช้าง
ฟาร์มจระเข้สามพราน
ฟาร์มจระเข้สามพรานเป็นสวนสัตว์ขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ ตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมกิโลเมตรที่ สามสิบ ตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สามพราน ก่อตั้งโดยคุณพิชัย ชัยมงคลตระกูล เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งนอกจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว ยังเป็นแหล่งให้ความรู้ แหล่งเพาะพันธุ์พืชและสัตว์ โดยเฉพาะจระเข้ ซึ่งใกล้สูญพันธุ์จากแหล่งน้ำธรรมชาติ และยังเป็นแหล่งอนุรักษ์ช้าง โดยมีการนำช้างตกงานจากสุรินทร์มาฝึกหัดเพื่อแสดงให้นักท่องเที่ยว ได้ชม ทำให้ช้างจำนวนหนึ่งได้อยู่เป็นหลักแหล่ง ไม่ต้องออกร่อนเร่หากินตามท้องถนน
องค์พระปฐมเจดีย์
วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร เป็นปูชนียสถานสำคัญของประเทศไทย ที่โดดเด่นเป็นสง่าอยู่ใจกลางเมืองนครปฐม วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร พระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร ซึ่งมีประวัติความเป็นมายาวนานในแผ่นดินสุวรรณภูมิ และเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระโคตมะพุทธเจ้า ลักษณะเป็นพระเจดีย์ใหญ่ รูประฆังคว่ำ ปากผายมหึมา โครงสร้างเป็นไม้ ซุงรัดด้วยโซ่เส้นมหึมา ก่ออิฐถือปูน ประดับด้วยกระเบื้องปูทับ มีวิหารสี่ทิศ กำแพงแก้วสองชั้น เป็นที่เคารพสักการ บูชาของ บรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วโลก พระปฐมเจดีย์เดิมเรียกว่าพระธมเจดีย์มีฐานะเป็นมหาธาตุหลวงของแผ่นดินสุวรรณภูมิ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ มีพระราชวินิจฉัยว่า พระธมเจดีย์องค์นี้อาจสร้างขึ้นเมื่อคราวพระสมณทูตในพระเจ้าอโศกมหาราช เดินทางมาเผยแผ่ศาสนายังสุวรรณภูมิก็เป็นได้
พุทธมณฑล
พุทธมณฑลเป็นสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนา อยู่ในตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม มีเนื้อที่ สองพันห้าร้อย ไร่ สร้างขึ้นเพื่อฉลองวาระกึ่งพุทธกาล เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อย มีพระพุทธรูปปางลีลา ประจำพุทธมณฑลเรียกว่าพระศรีสักยะทศพลญาณ ประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ออกแบบโดยศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี พระพุทธรูปนี้มีความโดดเด่นทางผ้าจีวรที่พลิ้วเหมือนจริง พระพุทธรูปนี้สร้างเสร็จและฉลองเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คราวพระราชพิธีสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี พุทธมณฑลในปัจจุบันนอกจากจะเป็นศูนย์รวมการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และจัดประเพณีกิจกรรมต่างๆแล้ว ยังเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าไปพักผ่อนได้อีกด้วย
พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย
พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย จังหวัดนครปฐม เป็นพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งที่อยู่คู่ประเทศไทยมามากกว่า ยี่สิบ ปี เป็นอาคารสองชั้นจัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งไฟเบอร์กลาสที่มีความสวยงามและสมจริง ให้ความรู้สึกนุ่มนวล หุ่นขี้ผึ้งที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยนั้น เป็นผลงานสร้างสรรค์ของคุณดวงแก้ว พิทยากรศิลป์และกลุ่มศิลปินไทย ซึ่งใช้เวลาค้นคว้าทดลอง การปั้นมากกว่า สิบ ปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์ ส่งเสริม เผยแพร่ ศิลปวัฒนธรรม และประเพณีไทย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ กับสถานที่ที่คุณครูพาไปเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นพระราชวังสนามจันทร์ วัดไร่ขิง ลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สามพราน พระปฐมเจดีย์ พุทธมณฑล และพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย ไหนใครเคยไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างแล้วเอ่ย ลองมาเล่าให้คุณครูฟังนะคะ นี่เป็นเพียงหกสถานที่ท่องเที่ยวตัวอย่างในจังหวัดนครปฐมที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆ เอาเป็นว่าถ้าสถานการณ์บ้านเมืองดีขึ้น โรคระบาดโควิด สิบเก้า หายไป นักเรียนก็อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวจังหวัดนครปฐมของเรากันนะคะ คุณครูทุกท่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการไปทัศนศึกษาออนไลน์ในครั้งนี้จะทำให้เด็กๆและผู้ปกครองประทับใจและได้ความรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ถึงเวลาแล้ว รถบัสของเราพร้อมที่จะเดินทางกลับโรงเรียนเทศบาลสองวัดอ้อมใหญ่กันแล้ว ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย